ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายไล่ค่ะ ค่ะคุณยายไล่นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าได้ไปอุดรค่ะ ไปหาเฒ่าแก่เก่าเพิ่นว่าเนาะค่ะก็เห็นลูกเห็นหลานใหญ่เป็นสาวเบิดแล้วเพิ่นว่าเนาะค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็มาค่ะมาฝันว่าเต่าติดม่องค่ะ ตายค่ะ ตายจักโตคุณยาย เต่าตายสามตัวเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็กลับมาบ้าน เพิ่นก็เห็นป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เห็นเด็กตัวเดียวเนาะค่ะเพิ่นสิเป็นตัวใดเขาก็ไปติดตามรับชมรับฟัง ความฝันของคุณยายไล่พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณยายไล่ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายไล่เนาะค่ะ ค่ะ คุณยายไล่นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดก็ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันค่ะ ค่ะฝันจังใดค่ะคุณยาย
อุ้ยฝันเนาะแม่ใหญ่ก็มาหลายปีแล้วฝันเห็นเฒ่าแก่เก่าเออ
ค่ะ
ไปแถวอุดรเพิ่นได้ไปไกลขนาดไหนไปเที่ยวนี่เออ
ค่ะ
ไปเที่ยวไกลขนาดบ้านเห็นเด็กน้อยม่วนลูกเล่านั่นแต่กี้แม่ใหญ่มายังน้อยๆเนาะ
ค่ะ
ปะมาโอ้ยเพิ่นว่าอีน้องเพชรอีน้องพ่มนี่ใหญ่บ่ได้ตัวจะเป็นแสเป็นสาวเนาะคู่ จ้าเพิ่นว่าคู่หมู
อืมค่ะ
ใหญ่บ่ได้ใหญ่ไรเพิ่นว่าปานนี้ค่อยมาหาเนาะเพิ่นว่า
อ๋อฝันเห็น
อู้ เออเว้าปัดว่าเห็นกันได้เดียว
ค่ะ
บ่เคยเห็นไปจักเทื่อเนาะหนีหลายปีเลยเนาะแต่ว่าจนเด็กน้อยม่วนเป็นแสเป็นสาวแล้วลูกเราก็วัดดีเฮาสองทั้งสองคน
อืม ค่ะ
อืม
ฝันเห็นเฒ่าแก่เก่าจะฝันบ่
เจ้าแก่เก่าคู่หมูนั่นล่ะออกจากอุดรมานี่
ค่ะ
อืมฟันนี่จังพันเห็นเล่าว่าซั่นลูกเล่าตะกี้ก็ยังน้อยๆอยู่
เป็นเด็กน้อย
บัดเดียวเป็นแสเป็นสาวบ่แล้ว
แต่ว่าคุณยายไล่ฝันเห็นเพิ่นนี่ลูกเพิ่นใหญ่แล้วแม่นบ่ค่ะ
ใหญ่แล้วเป็นสาว ผ
เป็น
ู้หญิงสองคนเลย
อ๋อ
ลูกเราสองคนเท่านั้นผู้หญิงเบิดอืมเพิ่นก็วัดดีไม่ใหญ่เบิดทุกคนลูกเรานั่น
ค่ะ อ๋อ
อืม
ค่ะ
ปานว่าเว้ากันคือเห็นในเดียวนี่ อืม
ว่าแม่นเห็นว่าติ
เออว่าวันเห็นแล้วว่าพยายามเราเออ
ค่ะ
ก็ว่าจักว่าสิตีจังไดแล้วจังหน่อยสองคน
ฝันฝันเห็นเฒ่าแก่เก่าเนาะก็มีลูกสาว
เฒ่าแก่เก่า
เด็กน้อยสองคนเพิ่นว่าเพิ่นเห็น
เออสิตีให้มาเอาหกบาดนี้ต่อไปเห็นเห็นเลขในรถเด้เลขหกตัวเดียวขอหลอก
อยู่ไสค่ะ
ในในทะเบียนรถนั่น
แนมเห็นว่าติ
แนมเห็น
ค่ะ
บาดนี้ออกจากมาแต่อุดรได้
ค่ะ
กลับมาบ้านเก่าก็กลับมาเฮือนเจ้าของ
อืม
ควรนั่น
ค่ะ
มาเห็นรถจอดอยู่ เห็นรถหกตัวเดียว
กลับมาจากคุณเห็นเลขหกตัวเดียว
เออ ในรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ป้ายรถยังคือมีเลขตัวเดียวมีใหญ่เลยว่านะอืม
อ๋อ ค่ะ
ยังว่าสิตีน้ำหกอืม
ตีน้ำหก
เออเอาเอาหกใส่หกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่
เออ
เพราะว่าคุณยายได้นี่เห็นหกตัวเดียว
เออเห็นหกตัวเดียวก็เลยเอาหกใส่ บาดนี้ต่อไปบาดนี้เอาอันก็เลยตีขึ้นสี่สอง
สี่สองนี่มาจากไสคุณยาย
ห่วยเด็กน้อยสี่เด็กน้อยสองคนสองบอกมาสองแล้ว
เพราะว่าเป็นผู้หญิง
เออเป็นผู้หญิงอืม
กับสี่สอง
เออสี่สอง โตกันมันจะ หกหาแล้วกันไว้ตัว
คุณยายสิกันหกหาไว้
เออกันไว้หกหาอย่ามันลงอีก
ค่ะ
เออ
แต่ว่าคุณยายนี่ฝันมาไปอุดรขวนไปอุดรพุ่น
วนไปอุดรกลับมาเห็นเลขหกเห็นรถ จอดอยู่เลขหกตัวเดียวในรถ
เป็นเป็นรถไผค่ะคุณยายจอด
จักมันรถไผยอมมาจอด
จอดในหน้าบ้านคุณยายนี่บ่
จักหน้าบ้านใหญ่แม่ใหญ่จักไปบ้านยังแต่ว่าแนมเห็นห่วยรถคันนี้คือมีเลขตัวเดียวแม่ใหญ่เลยว่า
แนมเห็นมาติ
เออมาแต่แถวอุดรพุ่นละมาแต่อันขวนนี่ก็มาบ้านเจ้าของไหนกลับมาบ้านเจ้าของไหน
อ๋อ
หรือออกตัวกลับบ่จังว่า
ขวนกับสำคัญเนาะ
ผู้คนก็สำคัญขนาดยังว่าอุ้ย
อืมค่ะ
ไอ้คุย
กลับ กลับมาบ้านเจ้าของบ้านนี้
กับ เออกลับมาบ้านเจ้าของเห็น รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เห็นเลขหกตัวเดียวแล้วจังว่าเอาหกใส่
ค่ะคุณยายก็เอาหกใส่
เออเด็กน้อยสองคน
หก ค่ะ
เด็กน้อยมันก็หนึ่งเนาะหนึ่งสี่ก็
เด็กหน่อยคุณยายก็ตีเป็นเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งแล้ว
ค่ะ
บาดนี้อันเอาหกใส่หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่งเพราะว่าทะเบียนเนาะแนมเห็นทะเบียนตัวเดียว
เออกับ เออ กับสี่สอง
แต่ปกติแล้วทะเบียนรถนี่มันบ่ตัวเดียวเนาะ
มันก็ต้องสามตัวเนาะ
แม่นค่ะ
อยู่เป็นไห้ตัวเดียวก็เลยเอาเลขหกใส่นี่
อืม หกหนึ่งสี่
เออบาดนี้กันไว้หกห้า
กันไว้หกห้าสี่สองนี่ก็เป็นน้ำผู้หญิงของเด็กหน่อยเนาะ
น้ำผู้หญิงสองคน
ค่ะ
หรือจะตีซีซีก็ได้
หรือว่าซีซีก็ได้เนาะคุณยายแต่ว่าก็บ่ได้เขียนลงถ้าผู้ใดมากะจัดเนาะค่ะเนาะ
เออเออ โอ้จะว่าสามทุนมักอยู่เด้อแม่ใหญ่นี่มักมักอยู่เด้อ
มักสามศูนย์
เต่าตายสามตัวดิที่ว่างไหนขนาด
โอ้คุณยายก็ฝันเห็นเต่าตายอีกสามตัว
เต่า เต่าตายอีกสามตัว
โอ
เอ้อตีสามศูนย์บ่ว่าสี่
เอาสามศูนย์นี่สิบ่
เอาสามศูนย์ไปยังล่ะกันมึงเนี่ย
ก็แล้วแต่คุณยาย
เออมักอยู่
กันกันสองตัวหกห้ากับสามศูนย์นี่สิบ่
เออ กันไว้เบิ้งหามันหลอด
แต่ว่าเต่านี่มันก็น้ำซีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็
น้ำสี่แล้วสี่ สี่สามศูนย์ก็ได้
อันอัน เต่าจักตัวคุณยายตาย
สามโตตายนั่น
โอ
ตายมันก็ศูนย์แล้วมัน้ก็เป็นศูนย์แล้ว
ค่ะ
หรือสามศูนย์ศูนย์ก็ได้ หรือศูนย์ใส่บ่วะ
กันสามศูนย์อย่างสิบ่คุณยาย
เออกันสามศูนย์แล้ว
เอาสามศูนย์เนาะ
เออ
อืม
เต่าน้ำสี่สี่ก็ซ้ำเถอะ
ค่ะ สามศูนย์คุณยายว่า คุณยายนี่ไปไสคือเห็นเต่าตาย
โอ้ยไปห้อง
อ
ไปใส่หม่องใส่หยัง
ืมไปใส่หม่องก็เลยเห็น
เออ ใส่หม่องใส่หม่องเต่าตายในหม่องสามตัว
โอ้
เออ
ค่ะ เต่าตายนี่หมอง
ตะเต่าก็บ่ใหญ่ดอกพอพอดีพองามทำนี่ละเต่าน่ะ ก็บ่ใหญ่
ค่ะ
เออ ตายยังตายคักตายแน่ตายเรื่องกันสามตัว
แต่คุณยายได้เอามาบ่ตาย
เอามาแล้วเนาะ
เอามา
เออ เอามากับปันหมูตัว
บันหมู่พร้อม
เออ ปันหมูพร้อม
แต่ว่าบ้านเด็กที่คุณยายตัวไหน
สองสี่
สองสี่คือเก่า สองสี่แต่ว่าตัวตัวนี้คุณยายว่าสี่สองเนาะมันก็ตัวกลับแล้วแต่ท่านผู้ชมเพิ่นสิมักบ้านเลขที่คุณยายเนาะ
เออ นั่นละนั่นละเออ
ก็สองสี่ค่ะ
ก็มีสนิทตัวความผัน
ก็ก็มีซ้ำนี่ก็จบ
จบหนึ่งตัว
ก็คือว่าคุณยายนี่หูเมื่อเนาะค่ะเนาะ
ตีแล้วตีแล้วโอ้ย เป็นยาวเลยยังวะ
ค่ะ ค่ะตัวเลขคุณยายก็หกหนึ่งสี่หกก็เป็นน้ำผู้ชายหนึ่งก็เป็นน้ำเด็กน้อยเนาะ
เออ
สี่ก็เป็นน้ำผู้หญิงเนาะค่ะหกหนึ่งสี่ค่ะสี่สองสี่สองนี่ก็เป็น
เออ
น้ำผู้หญิงเด็กน้อยก็สองคนค่ะสี่สองค่ะมันกันไว้หกห้า
น้ำผู้หญิงเด็กน้อยสองคน เด็กมอเตอร์ไซค์ดอกนั่น
ค่ะเพราะว่าเป็นเด็กมอเตอร์ไซค์เนาะหกเนาะเห็นเด็กหกตัวเดียวสันนี่เนาะ
เออเห็นเลขหกตัวเดียวก็เลยเอาหกหา
ค่ะเพิ่นก็เลย
กันไว้กับสามศูนย์เด้อพี่น้อง
ค่ะเพิ่นก็ ฝันว่าเต่าถือม่องสามโตวก็ตายสามโตวเพิ่นก็เอาสามศูนย์ค่ะ
ตายสามตัว บ่ออกเครื่องเด้อสามศูนย์
ค่ะ ค่ะเรื่องเล่าวความฝันของคุณยายก็มีซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
ก็เบิดสนิทตัว
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายไล่ค่ะค่ะคุณยายไล่นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าไปหาเฒ่าแก่เก่าเพิ่นว่าเนาะค่ะก็ไปเห็นลูกเห็นหลานเพิ่นว่าเนาะค่ะก็ใหญ่แล้วเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นไปทวงเขาเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นเพิ่นก็กลับมาบ้านค่ะกลับมาบ้านเพิ่นก็มาเห็นป้ายทะเบียนเห็นตัวเดียวค่ะเห็นเด็กตัวเดียวค่ะ ค่ะเพิ่นก็ไปพ้อเต่าค่ะเต่าติดหม่องตายสามตัวเพิ่นว่าเนาะค่ะค่ะตัวเลขเพิ่น ตีจากความฝันเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นก็หกหกเห็นป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์แนมมาเนาะค่ะเห็นเด็กหกตัวเดียวเพิ่นว่าค่ะหก หนึ่งสี่ค่ะ ค่ะหนึ่งนี่ก็เป็นเด็กน้อยค่ะสี่ก็เป็นน้ำผู้หญิงเพิ่นว่าเนาะค่ะหกหนึ่งสี่ค่ะสี่สองสี่สองก็เป็นน้ำผู้หญิงสี่สองก็เป็นเด็กน้อยสองคนเนาะค่ะสี่สองค่ะเพิ่นกันหกห้าค่ะหกห้าสามศูนย์นี่เพิ่นก็ฝันว่าเต่าสามตัวตายเนาะค่ะติดมองเพิ่นว่าเนาะค่ะสามศูนย์ค่ะ วันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโชคโชคมันมันนำลำรวยๆเฮ่งๆปังๆไปกับความฝันของคุณยายไล่เนาะค่ะถ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจข้ามก็ขอฝากช่องเจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใดเจข้ามสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ